ดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากการ พาทุกท่านชมสวนไปสักระยะหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าสุขภาพค่ะเพื่อนๆพี่ๆก็สุขภาพของโศภิตาไม่ค่อยดีนะคะข้อเท้าบวมนะคะก็เลยไม่สามารถจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปชมไม้ตามสวนต่างๆได้นะคะซึ่งตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่หายนะคะวันนี้โศภิตาก็เลยถือโอกาสพามาชมสวนโชคเก้าชั้นรวมทั้งอโกนิมาเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะโศภิตาพามาชมพ่อไม้แม่ไม้นะคะสำหรับโชคเก้าชั้นค่ะพร้อมทั้งจะมาแนะนำหากเพื่อนๆพี่ๆอยากจะผสมเกสรโชคเก้าชั้นนะคะถ้าหากว่าเรามีต้นพ่อแม่พันธุ์ที่มีอยู่ที่บ้านและให้ดอกนะคะเราสามารถผสมเองได้นะคะเพื่อนๆพี่สำหรับโชคเก้าชั้นนะคะผสมง่ายมากค่ะง่ายจริงๆสำหรับการผสมโชคเก้าชั้นนะคะวันนี้โศภิตาจะพามาดูวิธีการผสมด้วยนะคะนอกจากพาชมพ่อแม่พันธุ์นะคะหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนอยากจะได้โชคเก้าชั้นนะคะที่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะโศภิตามีแบ่งปันนะคะแต่วันนี้เรามาชมกันก่อนนะคะพ่อแม่พันธุ์ของทางสวนค่ะสวนอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอยากจะมาเที่ยวเยี่ยมชมสามารถทักโศภิตามาได้นะคะอ่าแต่ที่สวนตอนนี้ไม้ก็ไม่ค่อยจะมีนะคะเนื่องจากว่ากว่าจะได้กว่าจะโตนะคะก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรค่ะที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ด้านหน้านะคะก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะที่มีแล้วก็ทางสวนก็ได้นำมาผสมเกสรเพื่อให้ได้ลูกซึ่งมีสายพันธุ์ใหม่ๆมีลักษณะที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นสีและก็สวดทรงของเขานะคะโชคเก้าชั้นเป็นไม้ที่มีเสน่ห์อ่าไม่ว่าจะเป็นก้านยาวก้านสั้นใบกว้างนะคะก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะคะส่วนต้นนี้ค่ะจะเป็นทรงจะเรียกว่าทรงตาลปัตรก็ได้นะคะเพื่อนๆพี่มีความสวยงามมากค่ะสำหรับไม้ต้นนี้นะคะเท่าที่โศภิตาไปตามสวนต่างๆจะไม่ค่อยเห็นนะคะนี่ค่ะโคนใบเขาจะมีลักษณะที่เป็นเล็กเรียวนะคะจะมากว้างช่วงปลายใบนะคะแล้วก็มีความมนนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะโศภิตาจะเรียกเขาว่าทรงตาลปัตรนะคะสำหรับต้นนี้นะคะเนื่องจากลักษณะใบของเขาค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะถ้าหากว่า ทางสวนได้พัฒนาตอนนี้รอเกสรอยู่นะคะรอให้มีเกสรแล้วเราก็จะนำไม้สีอื่นมาเข้าเพื่อให้ได้สีที่แตกต่างจากต้นที่เรามีอยู่นะคะเพื่อนๆพี่ๆการผสมค่ะโชคเก้าชั้นสามารถนำเกสรไม่ว่าจะเป็นเงินหนานะคะรวมทั้ง ไม้สกุลเดียวกันนะคะมาผสมเพื่อให้เกิดลูกไม้ที่หลากหลายได้ค่ะอย่างเช่นเจ้าสัวนะคะเจ้าสัวต้นนี้ก็จะเป็นใบออกห่อๆนะคะซึ่งทางสวนก็ได้นำเกสรมาผสมไว้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้ได้ทรงใบที่เป็นใบห่อแบบนี้นะคะก็จะมีความแปลกตานะคะแต่ต้นนี้เป็นไม้เขียวค่ะแต่ทางสวนก็ได้นำไม้สีมาเข้านะคะเพื่อนๆพี่ๆรอติดตามนะคะเผื่ออนาคตข้างหน้าเราจะมีลูกเจ้าสัวมาแบ่งปันนะคะนี่ก็เป็นจะเรียกว่าเจ้าสัวทรงเจ้าสัวนะคะใบเขาจะมีความพลิ้วนะคะเป็นขอบจะเป็นคลื่นๆนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ให้แม่สีอ่าสีออกม่วงนะคะเพื่อนๆพี่ๆสำหรับต้นนี้สวยงามมากค่ะแต่ด้วยลักษณะของเขานะคะใบเขาก็ยังต้องการพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปนะคะใบเขาจะไม่ค่อยหนานะคะก็เลยเกิดปัญหาการช้ำน้ำใบเน่าใบเสียได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้น ทางสวนก็จะต้องพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้ได้ลักษณะ ลูกไม้ใหม่ๆที่มีใบหนากว่าต้นพ่อแม่ปกตินะคะเพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะโศภิตาก็พามาชม และการที่เราอยากจะได้ไม้ที่มีสีสวยๆนะคะอย่างน้อยเราต้องมีต้นพ่อแม่พันธุ์ที่เป็นไม้ดำไว้ในบ้านนะคะเพื่อที่จะเอาสีอื่นมาเข้าและให้ได้ จ่ายลูกออกมาเป็นลูกที่มีสีนะคะ นี่เลยค่ะโศภิตาก็จะพาชม ในส่วนของพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้เป็นลูกไม้ที่บางต้นนะคะทางสวนก็จะคัด เวลาไม้เรานำมาเรียงวางไว้แบบนี้นะคะเขาก็จะโดนแสงแดดแล้วเขาก็จะมีบางต้นที่เปิดสีให้เราเห็นเราก็จะคัดออกเก็บไว้เป็นไม้แต่ละรุ่นแต่ละชุดนะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่า ไม้ฝักหนึ่งค่ะให้เมล็ดเราเยอะมากแต่ฝักหนึ่งเขาก็ไม่ได้จ่ายลูกให้สีเหมือนกันทั้งหมดนะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะทางสวนตั้งชื่อว่าน้องมังกรไฟนะคะมีความสวยงามมากๆค่ะสำหรับมังกรไฟนะคะมีสีออกส้มแดงๆแบบนี้ค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยค่ะเป็นไม้ที่ ต้องนำสีดำมาเข้าเพื่อให้ได้สีที่แปลกใหม่ออกไปนะคะเจ้าของสวนก็ พัฒนาสายพันธุ์พัฒนาสีรวมทั้งกาบก้านของเขาไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ที่อยากจะผสมเกสรนะคะอ่าตอนนี้ โศภิตากำลังมองหาดอกที่เป็นดอกตัวเมียนะคะเพื่อที่จะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆสำหรับการผสมโชคเก้าชั้นผสมง่ายนะคะหลังจากที่ผสมแล้วค่ะก็จะใช้ระยะเวลาทั้งหมด หกถึงเก้า เดือนด้วยกันนะคะกว่าเขาจะแก่นะคะ เดี๋ยวโศภิตาพาเดินชมนะคะเผื่อเราเจอดอกที่เป็นดอกตัวเมียนะคะ อ่าเดี๋ยวโศภิตาจะได้แนะนำอ่าเพื่อนๆพี่ๆสำหรับท่านที่อยากจะนำไปผสมนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าก็มีพี่ในกลุ่มนะคะก็ทักโศภิตามาอยากจะรู้ว่าวิธีการผสมโชคเก้าชั้นผสมแบบไหนผสมยังไงโศภิตาแนะนำให้ได้นะคะ เรามาดูสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้ค่ะเขาจะมีเกสรสีเหลืองๆเห็นไหมคะต้นนี้จะเป็นเกสร อ่า นี่ค่ะเขาจะมีเกสรเหลืองๆแบบนี้นะคะสำหรับโชคเก้าชั้นเราสามารถผสมเขาเมื่อเราเจอเกสรแบบนี้เราก็จะกำแบบนี้นะคะ ลูดให้เกสรติดมือเราแบบนี้เห็นไหมคะเป็นละอองเล็กๆสีเหลืองๆนะคะเดี๋ยวโศภิตาจะพาเดินหาฝักที่ อ่าที่พร้อมที่จะผสมนะคะเพราะว่าในสวนก็จะมี มีไม้เยอะค่ะก็จะสามารถมองหาได้ อันนี้โศภิตาพาทำนี่จะเป็นไม้เขียวนะคะเรามาลองทำกันนะคะการผสมนี่ค่ะเราก็จะลูด เอาเกสรเขาแบบนี้นะคะเพื่อนๆพี่ เกสรเขาก็จะละอองเล็กๆเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูเกสรที่พร้อมจะผสมนะคะว่าเขาจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ เกสรต้นที่พร้อมจะผสม จะมีลักษณะ มองไม่เห็นเลยค่ะทุกคน อ่าเขาจะเป็นแท่งแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีน้ำนะคะน้ำใสๆนะคะหากเพื่อนๆพี่ๆลองสังเกตดูจะเห็นเป็นน้ำใสๆนะคะเดี๋ยวโศภิตาพา พาเดินดูนะคะเผื่อเราเจอนะคะโศภิตาก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ลองผสมเกสรกันดูนะคะ มองไม่เห็นเลยโศภิตาขอยกตัวอย่างนะคะถ้าหากว่าเราไปเจอเกสรที่มีลักษณะเรียบๆแบบนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีน้ำเยิ้มๆก็ให้เราเช็ดก่อนนะคะอ่าใช้ชายเชือกก็ได้นะคะเช็ดแบบนี้แล้วก็นำเอาเกสรที่เรากำมาลูดกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเป็นการผสมพันธุ์ง่ายๆนะคะสำหรับโชคเก้าชั้นนะคะเพื่อนๆพี่ๆหากมีต้นก็ลองไป ผสมดูนะคะ นี่ค่ะวันนี้โศภิตาก็พามาชมนะคะ สำหรับ ไม้ดำโศภิตายังมีแบ่งปันนะคะมีแบ่งปันอยู่นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็น ลูกโชคเก้าชั้นที่เราคัดแล้วนะคะโซนนี้ก็จะเป็นไม้ดำนะคะดำ ดำบางต้นเขาก็เปิดด่างนะคะเพื่อนๆพี่ เปิดด่างเนื่องจากว่าเขามีเชื้อด่างค่ะ อย่างเช่นน้องต้นนี้ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะต้นนี้เขาก็จะเป็นดำแดงนะคะต้นนี้จะออกด่างมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะดำใบกว้างค่ะก็จะเปิดสีแบบนี้นะคะสำหรับไม้ไซส์นี้ค่ะโศภิตาแบ่งปันอยู่ที่ราคากระถางละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนอยากจะได้ไม้ดำแดงสามารถทักแชทโศภิตามาได้นะคะ ส่ง ข้อความมาหาโศภิตาได้อยากได้เดี๋ยวโศภิตาจัดให้นะคะไม้อยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะเพื่อนๆพี่สำหรับคนที่อยากจะได้พ่อแม่ไม้ดำนะคะ ไม้ดำของสวนนี้นะคะจะเป็นไม้ทรงใบกว้างนะคะ มี ความสวยมากๆค่ะ สำหรับไม้ดำโศภิตาชอบไม้ลักษณะที่ ดำนะคะแต่ของสวนนี้ที่เห็นดำแบบนี้เนื่องจากว่าเมล็ดที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะบางเมล็ด เขาก็จะไม่ให้ลูกด่างนะคะเขาก็จะได้แบบนี้ค่ะแต่เขาก็จะมาเปิดด่างให้เราเห็นบ้างนะคะนี่ค่ะ มีนะคะไม้ติดด่างอยู่นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ไซส์นี้ปล่อยอยู่ที่ราคากระถางละ หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะดูต้นนี้ค่ะ ใบดำใบกว้างนะคะนี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ นอกจากโชคเก้าชั้นนะคะทางสวนก็ยังมีอโกนิมานะคะเราก็ได้ทำอโกนิมาส่งออกมีเยอะมากค่ะแต่วันนี้โศภิตายังไม่ได้มาจัดโปรให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะเดี๋ยวพาชมก่อนมีเวลาโศภิตาก็จะมาแบ่งปันรวมทั้งจัดโปรราคาถูกให้เพื่อนๆพี่ๆได้มีไม้ไปปลูกไปสะสมกัน อ่าช่วงนี้โศภิตาก็อาจจะห่างหายจากการไลฟ์ไปบ้างนะคะก็อย่าลืมกันนะคะโศภิตา ยังอยู่ค่ะยังจำหน่ายไม้รวมทั้งพาเพื่อนๆพี่ชมสวนไม้ต่างๆนะคะตามที่ต่างๆอยู่ยังไงโศภิตาก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โศภิตาด้วยนะคะช่วงนี้สุขภาพอาจจะไม่แข็งแรงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านก็ช่วงนี้ฝนตกนะคะดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้โศภิตาก็แวะมาทักทายแวะมา อ่า ด้วยความห่วงใยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆมีสุขภาพที่ดี ก็ดูแลสุขภาพกันนะคะโศภิตาก็จะพยายามดูแลตัวเองให้แข็งแรงแล้วจะพาเพื่อนๆพี่มาชมไม้ รวมทั้งแบ่งปันไม้ เดี๋ยวเย็นๆโศภิตา จะพามาแบ่งปันจัดโปรของเดือน เดือนตุลาเรายังไม่ได้จัดโปรกันนะคะ เพื่อนๆพี่วันนี้โศภิตาขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ